เพราะว่าอยากจะให้กำลังใจก่อนเลยเพราะว่าจริงๆแล้วอิงเชื่อนะคะว่าตัวอิงตัวคุณเศรษฐากรรมการบริหารพรรคผู้สนับสนุนทุกคนนางแบบทุกคนทุกคนที่เชียร์พรรคเพื่อไทย ต้องการกำลังใจ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อิงก็วันนี้อิง รู้สึกพร้อมที่จะให้กำลังใจทุกคน และพร้อมที่จะมาบอกทุกคนว่าพรรคเพื่อไทยเราไม่ได้แลนด์สไลด์ค่ะเราไม่ได้ชนะเป็นพรรคอันดับหนึ่งค่ะเรายอมรับตรงนั้นหัวใจเราคือประชาชนเหมือนเดิม และอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกคนในพรรคมั่นใจนะคะ เราไม่ได้ล่มสลายไปไหนค่ะเรายังอยู่ด้วยกันค่ะ
ประทับใจนะครับแล้วก็ที่ที่หายไปแปดวันนี้ไม่ได้หายไปไหนไม่ได้ไปเลียแผลไม่ได้ไปทำอะไรทั้งสิ้น เพียงแต่ว่า ผม เห็นด้วยกับผู้ใหญ่โดยเฉพาะยิ่งสามท่านที่ท่านได้พูดไปแล้วว่าเราต้องให้เกียรติผู้ชนะ เราอาจจะไม่อยากใช้คำนี้กันนะครับแต่ว่าผมเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเราต้องให้เกียรติผู้ชนะในการจัดตั้งรัฐบาลอย่างมีเกียรติอย่างมีความสง่างาม โดยไม่ออกไปพูดอะไรที่มันกระทบกระทั่งหรือว่าเป็นประเด็นที่ทำให้เขามาต่อว่าเราภายหลังได้เป็นหน้าที่ของเขาที่เขาต้องจัดตั้งรัฐบาลวันนี้เราก็ต้องสนับสนุนให้เขามีความสง่างามเท่าที่สามารถทำได้ นะครับเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์กับทางที่พี่อ้วน พี่หมอแล้วก็ท่านเลขาได้พูดไปนะครับวันนี้เราต้องเราเราเราต้องอยู่นิ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับทุกวันก็ยังทำงานอยู่ให้พรรคเหมือนเดิม เมื่อกี้เดินเข้ามาในพรรคก็ยังตกใจอยู่เพราะมีพี่พี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยหลายสิบคนคอยอยู่ ผมเองผมก็ถือกระเป๋าทำงานเข้ามาแล้วโชคดีก็ดีใจนะครับที่ทางพรรคส่งนามบัตรให้เป็นครั้งแรกในรอบสามสิบปีที่มีนามบัตรใหม่ที่ไม่ใช่แสนสิริเป็นนามบัตรพรรคเพื่อไทย นะครับ ทางผู้ใหญ่ในพรรคก็เตรียมห้องทำงานไว้ให้นะครับแล้วก็เป็นคำยืนยันว่า ไม่ใช่ผูกมัดคุณอิงนะครับเพราะยังเป็นประธานที่ปรึกษาอยู่ก็มีนามบัตรมาแล้วนะครับอย่างน้อยก็ยังมีบ้านอยู่ยังมีที่ไป นะครับก็ขอขอบคุณไว้ด้วยในที่นี้นะครับ